สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะสันติธรรมชาตินะครับ วันนี้เรานะฮะอยู่อ่างดอกกายนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอปลวกแดงนะฮะจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมแนะนำนะฮะอ่างดอกกายเลยนะฮะเราก็มีนะฮะอ่างหนองปลาไหลด้วยนะครับ ข้อดีตรงนี้นะครับก็คือนะฮะเรามาพักผ่อน แล้วก็สามารถนะฮะ มาจ็อกกิ้งนะวิ่งออกกำลังกายกันได้เลยนะครับ ส่วนอ่างดอกกายเรานะฮะตรงนี้ก็คือนะฮะบรรยากาศดีเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะมองหา สถานที่ท่องเที่ยวเนาะผมแนะนำนะครับ อ่างดอกกายเลยนะ ที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับเรามีบ้านสวยๆนะครับ เขตแม่น้ำคูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบ้านกันเลย ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่นะครับหน้าโครงการของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม บอกเลยนะฮะบ้านของเรานะฮะหลังใหญ่นะครับที่ตั้งนะครับแม่น้ำคูซอย4นะครับผม ใกล้ถนนหลักนะครับ เดินทางจากถนนหลักมา200 เมตรเท่านั้นนะครับผม บ้านของเรานะฮะพื้นที่เริ่มต้นนะครับ60 ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับจอดรถได้3คันใหญ่ๆกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมเองนะฮะจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมภายในตัวบ้านว่าจะสวย จะเด่นสักแค่ไหนนะครับโอเคครับตามผมมาเลย ครับผมส่วนประตูของเรานะครับเป็น2 step นะฮะเนี่ยเราจะทำไว้ด้านนอกนะครับ มันจะมีนะฮะ ด้านหน้าด้วยนะครับ ประตูนะครับมี2แบบนะฮะ ส่วนภายใน โรงจอดรถนะครับ เราปูกระเบื้องให้เลยนะครับปูกระเบื้องให้ทุกหลังนะครับ จอดรถนะฮะ ได้3 ถึง 4 คันกันเลยนะฮะ ส่วนฝ้านะครับเราทำเป็น ฝ้าแบบนี้เลยฮะนี่ให้ดู มีดาวล้อมเดือนให้นะครับนี่ฮะ1ดวงกันเลยนะครับ ตรงนี้มีพื้นที่นะฮะส่วน ตรงนี้นะฮะเรา ทำขึ้นมาฮะเป็นถังสำรองน้ำนะครับ ตรงนี้จะมีพื้นที่นะฮะ นี่ครับ มีพื้นที่ด้านหลังนะฮะเดินรอบบ้านได้เลยนะครับ นี่ฮะส่วนตรงนี้นะฮะก็เป็นที่วางเครื่องซักผ้านะครับ ตรงนี้นะครับนี่ฮะ กัน แดดนะฮะกันฝนได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพานะฮะไปดูด้านหน้านะทางเข้าบ้านเรานะครับผมตามผมมาเลยครับ ครับประตูทางเข้าของเรานะฮะ นี่ครับผมจะมี ทำด้านนอกเหมือนกันนะโทนดำเนาะโทนดำก็มีลวดลายเนี่ยนะครับสวยงามเลยนะฮะ ทุกหลังเลยนะครับ โอเคตามมาครับนี่ ตรงนี้นะฮะเรามีนะฮะโคมไฟให้นะฮะ หน้าบ้านนะครับ นี่ฮะตรงนี้นะฮะ2จุดนะฮะ ส่วนประตูนะครับของเรานะฮะเป็น ประตูบานเลื่อนนะครับโทนดำเนาะกันแสง UV ได้แน่นอนนะครับมาตามผมเข้ามาครับ นะฮะเป็นไงบ้างครับห้องโถงเรานะครับกว้างมากเลยนะครับตรงนี้นะฮะเป็นฝ้าหลุมนะครับ ดาวไลท์4ดวงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ดาวล้อมเดือนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมห้องนอนนะครับ ห้องแรกกันเลยนะฮะ นี่ครับผม มีดาวล้อมเดือนนะครับ1ดวง ตรงนี้กระจกรับแสงครับ ส่วนปลั๊กนะก็มีทุกจุดเลยนะครับ ประตูมาตรฐานแน่นอนครับ นี่ครับ โอเคตามมาครับมาดูอีก ห้องนะครับผม นี่ครับผม ใหญ่มากเลยนะครับห้องที่2ครับก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนให้นะครับ นี่ฮะตรงนี้หน้าบ้านเนาะจะมี2ฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนโทนดำนะครับ แล้วก็มีดาวล้อมเดือน1ดวงนะครับนี่ฮะโอเค ตามมาอีก1ห้องเลยนะครับ ส่วนนะครับห้องนี้นะฮะเราจะมีห้องน้ำในห้องนอนนะครับนี่ฮะ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับครับผมเดี๋ยวผมจะพานะฮะมาดูห้องน้ำในห้องนอนนะครับ นี่ครับผม ลวดลายนะกระเบื้อง สองแบบเลยนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ของเรานะครับของกาลังนะฮะตรงนี้มีกระจกแล้วก็ฝักบัวให้นะครับ ดาวไลท์1ดวงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับห้องน้ำห้องที่2นะครับในห้องโถงกันเลยนะครับ จะสวยจะใหญ่สักแค่ไหนนะครับตามผมมาเลย สุขภัณฑ์นะครับเหมือนกันนะครับของกาลัดเนาะตรงนี้นะฮะกระเบื้อง เราปูถึงฝ้านะมี3 4สีกันเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีที่ระบายอากาศให้นะครับ นี่ครับผม กระจกจะอยู่ด้านนี้นะครับผม บอกเลยนะฮะไปเราไปดูห้องครัวกันเลย ว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับ นี่ครับห้องครัวเรานะฮะ นี่ครับเราจัดเซตให้นะครับ ทุกหลังนะครับแบบนี้เลยนะฮะแบ่งเป็นล็อกแบ่งเป็นห้องให้เลยเนาะ นี่ฮะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับ นี่ครับเราปูกระเบื้องให้แบบนี้เลยนะฮะมีที่เก็บของตรงนี้ นะฮะที่เก็บของเราก็มีนะครับแล้วก็ อันนี้เราทำเป็นหน้าต่างบานเลื่อนให้นะฮะรับลมนะฮะตรงนี้นี่ครับผมซิงค์ล้างจานเนาะโอเคเดี๋ยว เป็นยังไงกันบ้างครับได้ดูบ้านภายในตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับนะเพื่อนๆที่สนใจนะครับ หรืออยากปรึกษาเรานะฮะก็ สอบถามทีมงานขายบ้านระยองชลบุรีได้เลยนะครับ ส่วนนะฮะ เอกสารนะครับเรา บอกเลยนะฮะ เช็คให้ฟรีนะครับฟรีทุกอย่างนะฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็ ติดต่อเพจขายบ้านระยองชลบุรีได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับผม สันติธรรมชาตินะครับ ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับผม